Sleep Runway ครับ
อ่ะ Sleep Runway ขออภัยค่ะขออภัยค่ะ Sleep Runway
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับวงใหม่ครับวงใหม่เข้าใจ
เอออ่ะ ต่อ
ครับ
ค่ะ มาจากไหนยังไงทำไมถึงชื่อ Sleep Runway คะ
ก็ที่มาชื่อวงเริ่มแรกเลยอย่างเงี้ยครับก็เป็นคำที่เราชอบเนี่ยแหละเป็นคำที่เราเลือกสองอันมาแบบมาต่อกันแล้วแบบมันลงตัวอะไรเงี้ยครับคำว่า
อืม
sleep ก็คือผมว่ามันเอาง่ายๆมันก็เป็นลูกเล่นเป็นมุกตลกนิดนึงอะครับก็คือแบบ เป็นเรื่องเกี่ยวกับความฝันเนี่ยแหละเพราะว่าก่อนที่เราจะฝันได้เนี่ยจุดเริ่มต้นมันก็คือการนอนด้วยเป็นคำว่า
ค่ะ อืม
sleep มาก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เลย รันเวย์มันก็เป็นเหมือนเส้นทางที่จะไปสู่ไอสิ่งที่เราฝันสิ่งที่เราอยากทำอะไรเงี้ยครับผมว่ามัน
อ๋อก็เลยเอามารวมกัน
ใช่รวมๆกันแล้วมันดูแบบผมว่ามันดูมีกำลังใจดีอะครับ
แบบนี้ ค่ะ
ดูสนุกดีมันไม่รู้ว่ามีอะไรรออยู่มัน
อ่า
ผมก็เลยรู้สึกว่าเออมันเป็นคำที่มันรวมกันแล้วมันลงตัวครับ
ก่อนมาชื่อวงนี้มีชื่ออื่นๆกันบ้างไหมแบบที่เอามาโหวตใส่กันอย่างเงี้ย
ครับ
หรือว่าก็คิดมาคือชื่อนี้เลย
ไม่มีเลยครับชื่อนี้เลยครับ
อืม
ชื่อเดียวเลยครับ
มีหันหน้ามามองแบบ
มันต้องชื่อนี้เท่านั้นเลยครับ
เอ๊ะเอ๊ะอยู่ข้างๆเออ